皆さん、こんにちは。ようこそ、キップファンバサイブンコンフィーマーイ。お釣りと小銭の違い。日本語には、お釣りと小銭という言葉があります。この二つは、どちらもお金に関係していますが、意味が違います。お釣りとは、 買い物をしたとき、払ったお金が多かった場合に、店の人が返してくれるお金です。例えば、600円の商品を買って、1000円を出します。このとき、400円が戻ってきます。この400円を、お釣りと言います。ポイント。 買い物の時に使う言葉、お店から帰ってくるお金。小銭とは、金額が少ないお金のことです。日本では、主に硬貨を指します。例えば、500円玉、100円玉、50円玉、10円玉、5円玉。 一円玉などです。ポイント、効果のこと、日常生活でよく使う。お釣り、買い物をした後、戻ってくるお金、小銭、少ない金額の効果、

ขาสคืนส่งคืนโอมิเซร้านค้าโชฮินสินค้าในดังราคาโคคะเหรียญ日常生活ชีวิตประจำวันสก้าใช้่覚えรจำมาเรียนไวยากรณ์ที่ควรเรียนกันค่ะไวยากรณ์ที่หนึ่ง นั a, des ่นเนี่ยนีตใช้อธิบายความหมายให้คำนิยาม A とตัวす問เดสมนต์ได้ตัวบุคะทักกตเดสปัญหาก็คือข่าของชีพสูงค่ะวยากรณ์ที่สองโทคิใช้บอกเวลาตอนที่เกิดเหตุค่ะ Verb รูปอดีตหรือว่ารูปปัจจุบันและก็ใช้กับคำนามได้ด้วยนะแต่ว่าถ้าเป็นคำนามให้เอาโนมาด้วยนะคะ ยกตัวอย่างไข่โมโนชตาโตกิตอนที่ซื้อของนิฮงนิอิคุโตกิตอนที่ไปญี่ปุ่นไวยากรณ์ที่สามบายจะใช้บอกกรณีที่จุดๆุดถ้าเกิดเหตุว่าจุดๆุดใช้รูปธรรมดาบวกบายได้เลยค่ะคำคุณศัพท์นะเอาน้ำมาด้วยถ้าคำนามเอาโน้อมาด้วยนะยว่าย悪い場合は休みでもいいですในกรณีที่ไม่สบายจะหยุดก็ได้นะคะ ไวยากรณ์ที่สี่เตคเรรแสดงว่ามีคนทำอะไรให้เราสักอย่างแล้วเรารู้สึกดีเวิร์บรูปเตะบวกคุเรรุค่ะมิเโนอฮิตโะคายสิเตคุเรรุคนที่ร้านค้าคืนอะไรสักอย่างหนึ่งมาให้เราคา่ะและไวยากรรณ์ูปสุดท้ายโนเดหรือว่าคาระสองรูปนี้ใช้เหมือนกันใช้บอกสาเหตุเหตุผลมีความหมายตรงกับภาษาไทยว่าเพราะหรือว่าเนื่องจาก